สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น Surface นะครับ เป็นตัว Pro สี่นะฮะมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ต่อเสียบสายชาร์จแล้วก็เปิดไม่ติด แล้วก็ on จากแบตเตอรี่ก็ไม่ได้นะครับ ตัวแบตก้อนเก่าเนี่ยก็มีอาการแบตบวมด้วยนะครับผมนี่ก็ทำการซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูจุดที่ทำการซ่อมนะครับ จุดที่เสียกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัว หน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีชุดวงจรต่างๆนะครับ ก็จะมีชุดนี้ก็จะเป็นชุดของตัวระบบชาร์จนะครับผมแล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของแพรกล้องนะครับ แพรกล้องหน้าพวกสแกนหน้านะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดของ ในส่วนตัว ซี พี ยู การ์ดจอ แรม นะครับ ชุดนี้เป็นชุดของไฟ standby นะครับ ห้าโวลต์ สามโวลต์ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เอ่อ เอส เอส ดี นะครับ หรือว่า Solid State นั่นเองนะครับ จุดที่เสียเนี่ยก็ไฟ ไฟชาร์จนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ไฟ สามจุดสาม เนี่ย มีอาการช็อตนะครับ ไฟ สาม เนี่ยช็อตลง ศูนย์ โอห์ม นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการจ่ายไฟไป ให้กับตัวไฟ สามจุดสาม นะครับ อ่า พอจ่ายไฟไปแล้วเนี่ย ตัว อี ซี นะครับ อี ซี ก็คือตัวนี้นะครับ ไอ ที อี เนี่ย มันร้อนนะครับ อ่า มันร้อนเนื่องจากว่าตัวไฟ สามจุดสาม เนี่ย ตัวที่จ่ายไฟ สามจุดสาม มาเนี่ย ก็คือเป็นตัวชิป อี ซี ไอ ที อี ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ต้องทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว อี ซี อี ซี ที่ผมถอดออกมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชิปเล็กๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมี ขาตะกั่วนะครับ นี่ค่อนข้างเยอะเลย ก็ต้องรีบอล ขาตะกั่วใหม่นะครับ แล้วก็ นำไปวางในตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อแก้อาการที่มันช็อตในลายไฟ สาม โวลต์นะครับ พอลายไฟ สาม โวลต์ช็อตเนี่ย ตัว ไอ ซี ไอ ซี ชาร์จ นะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า ตัว enable ของตัว ไอ ซี ไอ ซี ชาร์จ เนี่ย มาจาก อี ซี นะครับ หลังจากที่แก้เสร็จนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะว่าแบตเดิมเนี่ยมัน บวมนะครับ พอบวมแล้วมันจะประกบตัวหน้าจอ กับตัว body ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็มีอยู่ ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบทัชสกรีนนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ปกติ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เรื่อง touch กันดูดีกว่านะครับ ผมจะเปิดตัว Paint สาม ดี มา นี่ Paint สาม ดี นะฮะ เราก็ลองใช้พู่กันวาดดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีดู ระบบทัชใช้งานได้ตามปกตินะครับผม โอเค ก็คร่าวๆนะครับ ที่ทำการซ่อมไปก็จะเปลี่ยนตัวชิป อี ซี ไอ ที อี ตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง Surface Pro สี่ มาในการเปิดไม่ติดนะครับ อยากจะส่งซ่อมเนี่ย สามารถติดต่อ สอบถามกับทางแอดมินนะครับ ทาง ไลน์ ของร้าน Smile IT Service ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ก็จะอยู่บนหน้าเว็บไซต์นะครับผมหรือจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ หน้าร้านก็จะมีทั้งหมด หก สาขาด้วยกันนะครับ มีที่ Mega Bangna เทอร์มินอล Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ ถ้าสะดวกสาขาไหนนะครับ ก็ เข้ามาติดต่อช่างที่หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสุดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ